เซลฟงเซลฟี่
นี่ทำอะไรเนี่ย
ถ่ายเฮีย
ถ่ายวิดีโอป่ะ
ใช่
ไม่มีเสียง
ไม่ได้เสียบสนิทหรอกมีอยู่แล้วล่ะมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ไม่เสียบสนิทก็ไม่ดัง หิมะตกนะโปรยปลายครับเนี่ยโอ้โหนี่ชัดเจนเลย
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงงานช็อกโกแลตนะครับ เขาให้เดินอยู่แต่ข้างนอกนะครับ ข้างในไม่ได้ให้เข้าไป หิมะกำลังโปรยปลายนะครับเนี่ย ให้เดินตามทางเดิน นะครับบริเวณ หยุดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะน็อก อากาศเย็นจัด <coughs> สมัยโอ้ยนี่มัน วิดีโออยู่นะวะ ตอนนี้เราเดินอยู่รอบบริเวณโรงงานช็อกโกแลตนะครับ เขาจะให้เราถ่ายรูปอย่างเดียวแหละไม่ได้มา ดูโรงงานแล้วฮะ
ในโรงงานเขาให้เข้าไปแล้ว
ให้ถ่ายรูป
จ๋า
ครับตอนนี้เพราะว่า อากาศมันเย็นจัดมันไม่ค่อยทำตามคำสั่งอะไรมันแข็งเหมือนกัน
กล่องแข็งสูง
รอบๆบริเวณ โรงงานช็อกโกแลตครับสวยหิมะตก หนาวเย็นมากครับหนาวเย็นมากโอ้ เอาซิมานี่วิดีโอ
เข้า ฮะมาทางนี้บางทีทางหลังไม่สวย ทางอ๋อทางรถเหรอเฮียต้องการรถสีแดงอะเหรอ
ไม่ใช่ถ่ายรถอยู่ถ่ายน้อมอยู่
อ่ะ
record วิดีโออยู่นั่นแหละ
คิดว่า
ข้างหลังคือหอนาฬิกานะครับนี่หอนาฬิกา
หันมาทางหน้ากล้อง เออ
ด้านหลังโฆษก
มีท่านผู้รู้ฝากการบ้านมาว่าให้ไปยืนตรงสี่แยกแล้วถ่ายมาตรงหอนาฬิกา ไม่สามารถค่ะ
เย็นจัดนะครับตอนนี้
ไอ
ข้างหน้านี่รถโบราณครับเหมือนกับรถเบนซ์เลยอะ
เนี่ยหิมะกำลังตก
จะไปขี่กวางเรนเดียร์ไหมเนี่ย
แป๊บเดียวก็หยุดแป๊บเดียวเมื่อกี้นี่มีแดด แป๊บเดียวหิมะตกอีกแล้วเออ
มือนี่เย็นหมดเลยนะเนี่ย มือเย็นมากเลย เย็นเจี๊ยบเลย กล้องนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่